ขอมาจัดให้ครับความน่าอยู่ไหนแล้วกันครับ เฮ้ยเฮ้ย อยู่โน่นกันน้องแม่นา
อยู่ไหน
ที่รักทำไมไม่พอได้มา จากการไม่หวังใจเดินหน้า ไม่มีแก้วตาต้องมาตรวจปวดใจ อยู่ไหน ขนมแม่นา ที่รักทำไมนา บาดใจ เลี้ยงดี เขามีของใหญ่ ลืมจากบ้านไหนไม่ปล่อยให้เขาเฝ้างาน หรือว่า เวลาไม่ว่าเรื่องตกตังไม่พอจะ ออกของใคร วันอาว่ามาจะว่ากันอยู่ด้วยช่วยกันปวดกับฟ้า โลกตัวอยู่ไหน ก็น้องแม่นา ที่รักยังไม่อยากถูกตัว หรือว่ามีเศรษฐีมาโว มาแต่แย่งตัวว่าอยู่ที่ผัวริมทาง อยู่ไหน ก็น้องแต่นา ที่รักทำไมไม่พอหน้ามา ไม่กล้าไม่หวั่นใจเดินหน้า ไม่มีแก้วตาต้องปวดปวดใจ อยู่ไหน ก็น้องแต่นา
โยโย
ที่รักไม่น่า
โย
ขาดใจ เขาเลี้ยงดี เขามีของใหญ่ ลืมจากบ้านไหนไม่ปล่อยให้เขาเข้างาน หรือว่า เวลาไม่ว่าเรื่องตกน้ำไม่พอจะออกของใคร วันว่า อยู่ด้วยกันปวดพับตา อยู่ไหน ก็น้องแพ้ ที่รักยังไม่อยากโทษ เธอว่ามีเศรษฐีมาโอ้ มาแต่แยกตัวว่าอยู่ที่คนเธอ เอามารอบสองเป็นรอบจ๋า
ขอมาจัดให้
เฮ้ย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  แต่คนคนนี้มันชีวิตหอยใหญ่ น่ารักสดใสงามที่หัวใจไปยิ้มเดียวออกเที่ยวที่ไรไม่มีทางจุดจะควรเดียวออกมาคืนนี้ต้องสัตว์ตบเล่นกันแน่เที่ยว ถ้าเที่ยวเวลามันรักก็ยังแฟนแล้วมันก็อยากได้ไหมในสักทุกครั้งที่รักมา มันรักก็มาคืนนี้ต้องมาก็มาด้วยเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงที่มันเป็นได้ผัวแล้ว เดี๋ยวเราที่เราเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราที่เราเรา
สู้เขาสู้เขาสู้เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เลยเกรงใจเพื่อนเพื่อนบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้วอะ โอ้ยเป่าแล้วก็ขัดหูอะไรโยกเยกอยู่ในหูเดี๋ยวเอาเราเดียวละดูมีอีกสักตุ๊กจะได้ไหมเพราะว่าก็ร้องงอแงโอ้หักจะอยู่ไม่ไหวแล้วมันจะไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่เมียรอนะอีเมียรอไม่รอเลย เมียรอเมียรอ สู้เขาสู้เขาสู้เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิวะ สู้เขาสู้เขาสู้เขา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมรอนะอีเมรอไม่รอเลย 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 เมรอนะอีเมรอไม่รอเลยมันต้องอย่างนี้สิวะ เพลงนี้จะให้สำหรับสาวๆหุ่นเซ็กซี่ เอ๊ะ แม่ก็เซ็กซี่ เออ เต้นก่อน เชฟ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย
ผู้ชายอยู่ไหนผู้ชาย
และชอบที่มาตรงได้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 ไหนลองหัวใจบอกไปเถอะนะ เชฟปะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า ก็พอโตกูสี่สอง ตัวพอทุกคนคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟนะปะ น่ารักไหมพี่เชฟสลับเดินเออเซ็กซี่น่าสูน่าสุดน่าดูน่าเทน่าสีกอ เอาเชฟ ปะ ยักไปยักนะเที่ยวนะพอ ก็รีบมาสู่ขอ ขอเพียงงานเดียวเท่านั้นเลยคุณ โอ้โห หอยทอดน่าจะอร่อยน่าดูเลยทำไปด้วยเต้นไปด้วย เดี๋ยวด้วยเชฟโอ้โห คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายเผื่อถูกใจไหมคะชอบหญิงแล้วตรงไหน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 ลองหัวใจบอกได้เถอะนะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าหิวข้าว วันหน้าพาโยกนวด ว่ามาจะตุกคงรู้ รักน้องจริงอ่ะอย่าทิ้งน้องนะเอาเอาเชฟนะบ้าน่ารักไหมพี่ เอสเดอร์เออเซ็กซี่น่าสวยน่าสิน่าดูน่าดีน่าสีบอกเอา เชฟ น่าไปน่าไปน่าน่าพอน่าพอ ก็รีบมาสู่ขอ ขอเพียงงานเดียวเท่านั้นเลยพี่ ก็รีบมาสู่ขอ ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้นแหละคน เอ้าเชฟ เชฟ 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 ยายแรงส่งเสียงหน่อยจ้า
ขออนุญาตจะเริ่มเข้าพื้นที่แล้ว Let's go.
ยายแหลมตะกี้ต่อสาวสาวหิวข้าวตาคงสมใจกับคุณฉันจะนอนตอนย้อนไป อายุแม่ได้ไว้นะพอเด็กว่า ขอโทษมาต้องมาแต่งองค์ยืนได้นะคะของเรียนอายไม้อายุคงดี
ของงดนะครับ ของงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าโบสถ์นะครับผม
มันลงเอาละคงจะได้
งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าโบสถ์นะครับ
เยโซเคก็ออกมาที่ได้ละ ชีวิต นั่นนะ ก็เพื่อพาเสียงเพลงยอมจำ ฟังแกเล่าความดังยอมจำแกสู้ทนทำเก็บงำหลายเวพายเพื่อทุกคืนจะฟังไปยืนทะเลนาไรน้ำทางเอวไม่ได้สวัสดี แค่ยกย้ายและสายเอวเขาทิ้งสายที่พาทิ้งที่เพื่อนปี สงตา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอความกรุณานิดนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนำรถแห่เข้าไปด้านในแล้วกันนะคะขบวนนะคะเข้าไปรอด้านในได้เลยแล้วกันนะคะ
ขบวนนะครับงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าโบสถ์ทุกชนิดนะครับผมนะยังไงขออนุญาตครับผมติดสนิทเลยแล้วกันครับ
คนเยอะมากครับพี่น้องสนุกสนานมากครับ หลักร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยว พักเบรกสักครู่ครับ น่าจะเอารถแห่เข้าโบสถ์แล้วหรือเปล่าครับพี่น้องเพราะว่าโบสถ์แคบมากครับ สมประตูทางเข้าแคบมากครับพี่น้อง ติดลำโพงครับต้องรื้อออกครับ คิดว่าน่าจะเอารถแห่เข้าในโบสถ์นะครับ ทำไมเข้าในโบสถ์เดี๋ยวไม่สนุกครับ เพราะว่า อุปกรณ์ทีมรถแห่ลำโพง สูงมากครับต้องรื้อออกครับ ครับพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศงานบวชนาค วัดโพธิ์ทองบนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับคนเยอะมากครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เอารถแห่เข้าไปในโบสถ์เรียบร้อยแล้วครับ ต้องถอดลำโพงออกแล้วไปต่อใหม่ด้านในครับ อีกสักครู่เดี๋ยวไปสนุกด้วยกันนะครับ คนเยอะมากครับ วันนี้แห่ทรหดมากครับพี่น้อง แห่จากในวัดออกไปหน้าวัดแล้วก็แห่กลับมาครับ ระยะทางไปกลับก็ราวๆประมาณสามกิโลโดยประมาณครับพี่น้อง กว่าจะแห่กว่าจะขยับกันได้นะลำเยอะมากครับสนุกสนานมากครับพี่น้อง entertain มากครับ เล่นเอาช่องมหา Channel หอบ ไปพอสมควรครับพี่น้องต้องพักเบรก เป็นระยะครับแดดก็กำลังเริ่มร้อนเริ่มจัดเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณแปดโมงกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปดักด้านหน้าครับพี่น้อง เข้าไปด้านในโบสถ์แล้วจะไปดักด้านหน้าครับเพราะว่าคนแน่นมากครับ
อ่าแม่โหไปแล้ว
ครับผม
ตานักร้องสาวร้องบ้าง
เออ
โอ้
มือกลองหักคะแนนอยู่ครับ
ต้องมาดักด้านหน้าครับ คนแน่นโบสถ์ไปถนัดตาเลยครับ
มันดีที่แกเรา ผมยาวสีขาวเก่ากัน คนที่โดน ก็รัก มีลูกคอยนางพัดลีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแต่แววสามใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโท วันนี้เน้นเต้นไม่เน้นร้อง เอิญอายเอิญอายจ้า ไป เฮ้ย เฮ้ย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  มันรอมันตรงมันเจ็บระบบระทบเรื่องไทยพันอ่อนระด้วยได้ทางใจมาโคซาไม่เอาละหอ เจ้าไปในงานเดินดังสถานสลังพันห้าเดือนไอ้สาธุโอซาเดือนเดือนดีเป็นเราได้แท้นาโน ของโมปีงาของโมปียอเป็นของออยเราแต่ปีเห็นกันโลดของอยากเดินทางให้มาใจ ไอ้ตรงไอ้ตรงของเอาคุณแอลซาเดือสาวไว้ในเกินสวรรค์ใจอะไรเอินไอแน่ด้วยยังเดินมีพี่ฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล ว่าเอิญให้แน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
น้องงงมากเลย
โอ้ยเธอไอ้ก็บอกแน่เด้อยามเธอมีแฟน แล้วก็กันนาแล้วก็จะรอก็หลังก็ก็ใจน้องมันแต่ว่าตอนที่หนึ่งแล้วหมดแล้วก็เล่นไปเฮ้เฮ้คนนั้นคนนั้นก็มาว่าว่ารักพอใหญ่ก็ไม่ยังหัวเราแต่คือกับเจ้าพ่อพี่ของว่า แรกเลยหลังที่เปิดทางการแสดงที่กับเจ้าจะสอบใจที่เราจะไม่มาแลนะจ๊ะ แต่ที่ไม่ให้จะได้ดีนะเรื่องไปได้ได้อยู่สวรรค์ฉันเราก็ได้แค่รู้ว่าเธอมีที่พอใจนะเด้อ อยากเธอบอกฉันกับเขา ไปที่ห้องแฟนเก่าที่เคยกอดกันตอนแรก ว่าเออไม่นะเด้อ อยากเธอถึงสิว่าน้ำเขา เออเธอไอ้เขา เอ้ย เย้